Flip a bag, now I'm serving a Tesla. Got my bag, shawty with me, I stepped up. GTA for the ops, ain't no less stuff.
โอเค ก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับ อยู่กับช่อง สล็อต Gamer อยู่กับเซิร์ฟ Serious Of Life นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมาพื้นฐานเด็กใหม่เวลาเข้าเซิร์ฟนะครับ เกิดมาก็จะได้ตังค์1,500เห็นไหม1,500เอา นี่1,500อันดับแรกก็ไปทำบัตรประชาชนก่อนเลยนะ มันจะเลือกสุ่มเกิดนะครับ LS กับ SF แต่รอบนี้เรามาเกิด SF ก็ต้องนั่งรถไป LS ไปเลย ค่านั่งรถก็150 บาทนะครับ ก็เหลือ 3,500 เข้ามาแล้วก็อย่าลืมมารับของเด็กใหม่กันด้วยนะครับ กดกระโดด2ทีนะครับ โอเค นี่ คุณก็จะได้เวล2ได้รับคอย 1,500 ได้พอยต์100ได้เงินอีก 1,000 หากมีอะไรติดต่อแอดทีได้เลยครับ มันเขียนอยู่ ก็ slash gps สถานที่นะครับ ซันฮอค เรียกมาที่ซันฮอคนะครับเนี่ย ซันฮอคบอกว่าอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับ กดไป มันจะสังเกตดีๆ มันจะขึ้นจุดแดงๆนะครับ ก็ไปกันเลย มีรถเด็กใหม่ให้ขับนะ แต่ทำบัตรแล้วมันจะเลือกเมืองเกิดได้นะ แบบเข้าเกมครั้งแรกอะไรประมาณนี้มันก็จะมาเกิดเมืองนั้นๆที่เราเลือกนะครับ มันจะมา โอ้โอ้ เสียงดังไปไหม ไปเลยไปเลย โอ้ยรถอืด <laughs> ยกไม่ขึ้นน่ะ โอ้ดิฟอะดิฟอะดิฟอะดิฟโชว์อะ ลืมบอก ดูข้อมูลส่วนตัวได้ 100 point ในที่เซิร์ฟให้มาเข้าสมัครเข้าครั้งแรกทำอะไรได้มั่ง เดี๋ยวค่อยมาพูดทีหลัง ไปทำอันนี้ก่อน ไปทำบัตรก่อน เดี๋ยวจะงงกันนะ ขึ้นไปเลย เอ้า น่าจะกด Y กด Y ครับ เข้ามาแล้วอยู่หน้าประตูกด Y นะครับ เห็นปะ กด Y เนี่ยมันก็จะขึ้นบอก พิมพ์ตามครับ พิมพ์ตามเขาเลยนะ slash M A K E I D C A R D ปาบ นี่มันจะให้เลือกทำบัตร เปลี่ยนเมืองเกิดนะ เราก็จะเลือกทำบัตรก่อนเลย มันจะให้ใส่วันเดือนปีเกิด ก็ 19/2000 ทับ เอ้ย ทับ 4 ทับ 21999 โอเค แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมา เรื่องเมืองเกิด ผมก็จะเกิดเมือง LS แล้วกันนะ เป็นความชอบส่วนตัวนะฮะ โอเค ก็จะเสียค่าธรรมเนียม 500 บาท point 100 ที่เซิร์ฟให้มาตอนแรกนะครับ เราก็เข้าไปเช็คได้ กดนี่ข้อมูลส่วนตัว เห็นปะ เห็นปะ มันจะมี point บอก 100 100 ทำอะไรได้มั่ง กด H เลยครับ เลื่อนมาสุด ร้านค้าพิเศษ ก็จะมีของโดมากมายเลย ลดโดเนท 150 point อันนี้ไม่ได้ละ ต้องไปเติมเพิ่มนะ VIP เอา VIP 1 7 วัน VIP 1 15 วัน 50 point อันนี้ได้อยู่ครับ VIP 1 ผมก็จะซื้อ 100 point ใช่ไหม เลือกดูได้เลย VIP 5 VIP 6 ถาวร VIP 5 VIP 5 90 point 15 วัน เอา VIP 5 ไปก่อนเลยแล้วกัน โอเค ซื้อมาแล้ว VIP 5 นะครับ O มันก็จะขึ้นบอกนะครับว่าเรา VIP อะไร เห็นปะ หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ พื้นฐาน เห็นปะ VIP 5 โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปทำงานสักงานกันดีกว่าเนาะ โอเค ผมก็ได้กลับมาที่จุดเกิดแล้วนะ เมื่อกี้รถมันรี ผมกลับไม่ได้ <laughs> เราก็จะไปทำงานกันสักงานเลยครับ งานช่างไฟนะ ช่างไฟก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ มันอยู่ใน GPS อยู่แล้วนะครับ ไปเลย <laughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมก็จะตัดไปตอนถึงแล้วดีกว่าเนาะ โอเค เราก็จะถึงละ วิ่งเข้าไปที่วงแดงๆเลย
I'm staying calm for my kids' sake.
P K E
Who you checking, Lo?
เราก็สมัครงานละ คุณได้สมัครงานไฟฟ้าช่างไฟ ก็มาขึ้นรถเลย พอขึ้นรถมันก็จะให้พิมพ์คำสั่งเพิ่มนะครับ ทับ S C F I R E โอเค มันก็จะค้นหาให้เรา ว่าจะให้เราไปทำตรงไหน อันนี้มันสุ่มนะครับ พอค้นหาเสร็จจะมีจุดแดงๆขึ้น นี่ เราก็ไปตามจุดแดงๆเลย ก็ยาวไป ส่วนใครที่อยากมาเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเวลาว่างๆเดี๋ยวก็จะทำลิงก์สอนขึ้นมาเพิ่ม ระเบิดเฉย ดิบดิบดิบ เราก็จอดรถนะ ไม่ต้องขับรถเข้าไปในวงนะครับ จอดรถไว้แล้วก็วิ่งไป โอเค มันก็จะทำงานให้เราแล้ว โอ้ คุณได้รับเงินจำนวน 250มันก็จะสุ่มเงินจำนวนเงินด้วยครับ แต่ละที่ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แค่นี้แหละ ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะมาไล่ตอบให้ ไปละ บ๊ายบาย